ทุกคนวันนี้อยากมาอัปเดตหน้าให้ดูมากเลย ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอะ่ะ ดูดิ ดูสิวที่หน้า คือมันจะไม่เหลือรูขุมขนให้หายใจแล้วทุกวันเนี้ยสู้ๆแหละ แต่อยากให้เห็นหน้าตัวเองตอนนี้เฉยๆว่าแบบเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย คือขึ้นจนแบบเครียดไปหมดแล้วทุกวันนี้คือไม่ออกจากบ้านแล้วนะ เนี่ยแล้วแบบ ก็คิดนะเมื่อไหร่วะ เมื่อไหร่ที่ตัวเองจะได้แบบลงรูปแบบไม่ต้องใช้แอปบ้างวะ แล้วคือเนี่ยมันหนักกว่าเดิมแล้วนะ เพราะว่าทุกวันเนี้ยคือใช้แอปหนักมากจนแบบใครก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนตัวจริงแล้วนะ ตัวจริงไม่เห็นอย่างนี้เลย เนี่ยแล้วมีครั้งหนึ่งนะแบบนัดผู้ไงนัดผู้แบบไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดคือเทกูไปแล้วจ้า เพราะว่าหน้ากูเนี่ยไม่เหมือนในรูปเลย คือแบบแล้วเหมือนเขาน่าจะรับไม่ได้เลยเอาจริงๆแต่บอกเลยนะว่าแบบถ้ากลางคืนในผับเนี่ยยืนหนึ่งเอาจริงๆเราโบกไปเยอะไงพอด้วยความที่เราโบกกบสิวอะเราจะแบบอะลอยกว่าคนอื่นเขาแหละเด่นมาเลยลองมาเจอหน้ากูตอนนี้สิขนาดตัวเองยังรับไม่ได้เลยโอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาใช้ Everface กันเหมือนเดิมแล้วเนาะเดี๋ยวตาก็จะลองใช้ตัวเนี้ยไประยะยาวก่อนละกันว่าแบบมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยด้วยความที่ตาเป็นสิวเยอะเป็นหลุมสิวเยอะไงมันก็คงต้องใช้เวลานิดนึงแหละก็พยายามทำใจแล้วว่าแบบมันต้องใช้เวลาหน่อยมันจะแบบเร่งรัดทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ เนี่ย ดูดิ คือแบบทาไปทุกวันอะ มันจะเป็นยังไงนะ ลุ้นทุกวันเมื่อไหร่หน้าฉันจะหาย ตอนนี้นะคือแบบเฮ้ยที่ใช้มาคือดีมากแบบไปไหนมีแต่คนรอบข้างทักว่าแบบเฮ้ยไปทำอะไรมาหน้าดีรู้สึกแบบเฮ้ยตัวเองมีความมั่นใจมาอีกอะมีความมั่นใจมาเกินร้อยเลยตอนเนี้ยเพราะว่าไปไหนมาไหนคือ หน้าสดได้แล้วเพราะว่าเนี่ยจากที่เห็นอะคือรอยสิวไม่มีแล้ว รอยสิวไม่มีไม่พอที่เป็นรอยแดงรอยกดทั้งหลายแหละคือหายหมดแล้วจ้ะ คือแบบใช้ตัวไหนมามันไม่เคยแบบประทับใจเท่าตัวนี้เลยอย่างที่บอกเคยหน้าพังไง แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเนี่ย Everface อะคือดีจริงฝากไว้เลยนะเพราะว่าจุดประสงค์หลักที่ลองใช้ตัวเนี้ยคืออยากถ่ายรูปแบบไม่ต้องใช้แอปเนี่ยดีสุดตอนเนี้ยกล้องสดก็รอดจ้า